สวัสดีครับ มาต่อกันครับอีก EP 2 อยู่กับ เจ้าคูโบต้า 50 แรงครับ ตัวนี้ป้ายแดงเนาะ 72 ชั่วโมงงาน รถใหม่ครับ ขอจะ คลิปนี้จะมาดูการเก็บหัวงาน นี่ครับ แทงมุมครับ แทงมุมก่อน ก็จะไถ ไล่ขึ้นไปเนาะ ไล่ขึ้นไปด้านบนนู้นครับ นะครับ ยังอยู่อีกเยอะครับ วันหนึ่งก็เล่นไปประมาณ 15-16 ไร่ครับ เห็นพี่ก็บอก แทงมุม ถ้าเป็นรถเล็กๆนี่ยิ่งแทงมุมแบบนี้นะ ยิ่งไม่เข้าเลยครับ ผมมี 26 แรงผาน 5 เนาะ โอ้โห แทงยังไงก็แทงไม่เข้าครับ มันแบบจังหวะมันน้อยนะครับ ดึงแบบ ขนาดนี้ดูครับ ยังไม่อยากจะเข้าเลย ก็ธรรมดาครับ ถ้าเป็นผาน 5 นี่ผมว่าโอเคนะ ผมว่าผานตัวนี้ถ้าเจอดินแข็งนี่ก็ ค่อนข้างจะยากหน่อย ครับ ผมว่าเขาต้องดันนะ เดี๋ยวมาดูครับ ดันเก็บหน่อย เพราะว่ามันเป็นมุมเป็นหลุมแน่ ยังไง ต้องดันครับ ผมก็ใช้วิธีนี้แหละ นี่ครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เก็บมุม นี่ครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวยงามครับ เรามาดูฝั่งนี้ครับ ถ้าเจอหญ้าหนาๆนี่ก็ค่อนข้างจะ เข้าเป็นบางส่วนนะครับ ใครมีวิธีเก็บมุมแบบเร็วๆง่ายๆแบบสวยๆก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย ผมก็เป็นสายรีวิวครับ มารีวิวการทำงานของรถ แต่ละค่ายครับ ใครสนใจก็ต้องติดต่อศูนย์คูโบต้าครับ น่าจะมีทุก จังหวัดนะครับ น่าจะเก็บประมาณ3รอบได้ไหม น่าจะได้นะ3รอบน่าจะจบครับ นี่รอบที่2แล้ว ไถได้สวยครับ อ่ะแดดออกแล้วพี่น้อง นี่ครับ มีเอาผานกดแต่งให้ด้วยนะ ท่อสวยมากเลย เอา น่าจะอีก สักรอบแหละ ไปไม่สุดเพราะว่าฝั่งนู้นแกถอยไป เวลาแกถอยไปแกถอยไปถึงคันนานะครับ ตรงนู้นนะ นี่ครับ ไปแล้วครับ มาชมกันแบบ ติดๆกันเลย ติดตามชมกันใกล้ๆไปเลย ไปแล้วครับ ไร่ละ240 บาท ถ้ามีงานทั้งปีนี่ก็โอเคครับ ปีละ 3,000 ไร่นี่จะได้ไหม คอมเมนต์กันมาหน่อยครับ ก็จะเป็นนาปังนะครับ แต่ว่ายังรอน้ำอยู่ก็ ต้องไถไว้เลยครับ แล้วก็มาปั่นเอา ถ้าโซนแถว อยุธยาแถวขึ้นไปทางนู้นก็ มีน้ำตลอดครับ เอาอัดน้ำเข้ากับปั่นอย่างเดียวครับ โซนนู้น ไป ตามไปชม เดี๋ยวไปดูเขาแทงมุมกันหน่อย ผมว่าท่อเดิมๆนี่ก็ดีนะ บางที ขับไปทั้งวันนี่อาจจะรำคาญได้เนาะ รำคาญท่อตัวเองได้เนาะ เดิมๆครับต่อไปอย่างเดียว รถใหม่ไม่มีเสียงออดแอดออดแอด สลักผานหรือว่าแขนยกหรือเปล่า น่าจะเป็น สลักผานนะครับ อ่ะดึงมุม3รอบ พี่ๆน้องๆท่านใดดึงกันยังไงครับเก็บมุมกันยังไงก็คอมเมนต์มาครับ มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย ถ้ายังเข้าไม่ดีก็ต้อง ซ้ำให้อีกสักนิด แม่เรามาอยู่ฝั่งนี้พูดนะพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้พอมาครึ่งฝั่งนี้ก็ แกจะถอยหางมาติดคันนาเลยแล้วก็ดึงไปครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็เก็บแค่ เลยตรงนี้ไปก็นิดนึงก็พอ แกเข้าใจทำครับ ยังไงครับ มีเอา ใบดันรูปให้นิดหน่อยครับ โอ้โห เจอฝุ่นไปพี่น้อง นี่ครับ นี่แกจะไม่ไปถึงฝั่งนู้นครับ เพราะว่า แกดึงมาจนสุดคันนาครับ เพราะว่าตอนไถครั้งแรก ถอยมาดึงเอาชนคันนาเลยครับ ก็เป็นอีกสูตรครับ รอบที่3นี่ก็อาจจะไปถึงแค่ ตรงมุมนี้ คอยดูนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าเราไถไปแล้วเราก็ไม่ต้องไถซ้ำไปถึงครับ แก ถือว่า ฝีมือดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ที่เขาจะไปไม่สุดนะ เนี่ยอาจจะเลยไปนิดนึงครับนี่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ยกแล้ว ไม่ต้องวิ่งไปสุดครับ เป็น ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ เป็นถือว่าโอเคนะ สูตรนี้ถือว่าโอเคครับ ประหยัดน้ำมันได้อีก เก็บอีก สักรอบ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นด้านตัวรถเนาะ ไอ้ฝั่ง ด้านนู้นเป็นหางที่ถอยเข้ามาชนคันนาแล้วก็ดึงไปนู่นครับ ฝั่งนี้คือแกไถเข้าครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยนะครับ จบไปอีกหนึ่งแปลงครับ มาดูว่าพี่แกจะขึ้นตรงไหน ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเด็ดๆมาให้ชมกันตลอดนะครับ นี่ครับ ถอยเก็บงานให้ด้วยครับแหม เอาแบบไม่มีรอยรถเลย ไม่มีรอยยางรถกันเลยครับ อ่ะ ขึ้นแปลงใหม่ครับ นี่ก็เก็บให้ด้วยนะเนี่ย โอ้ ดีเลย เก็บมุมให้ด้วยครับ โอ้ ปิดคันนาให้ด้วยเป็นไง อ่ะข้ามไปแล้วครับ ก็ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ